เฮ้ย มาพี่น้องมา กะเพราอึ่งกับซอสพริกครับ ผัดกะเพราอึ่งไข่ อ่ะ มวม Hello everyone everywhere สวัสดีครับ ลุงอ้วนนะครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว พี่น้อง มื้อนี้มีแนวแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับ อ่ะ กับบรรยากาศดีๆ ครับ อยู่ทุ่งนาใต้ตีนเขา อ่ะ เมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆ ครับ ช่วงนี้อึ่งมันหลายพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้โห กะเพราอึ่งครับพี่น้อง โอ้ย นี่ อ่ะ เป็นเมนูดัดแปลงมาครับ ปกติก็มีแต่ต้มแต่ปิ้งแต่ย่างเนาะครับ อ่ะ มื้อนี้ลุงอ้วนเอามาดัดแปลงเป็นกะเพราอึ่งครับ <laughs> อึ่งไข่ครับผม ตัวใหญ่ๆ ครับ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง โอ้ย อ่ะ แซ่บๆ กัน กับข้าวสวยฮ้อนๆ นี่ อ่ะ ลุงอ้วนก็ซอสลงอย่างน้อย เฮ้ย มาพี่น้องมา กะเพราอึ่งกับซอสพริกครับ อุ้ย ลุย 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 ขอท่าพี่น้อง เมนูนี่ ลุงอ้วนคัดแต่อึ่งแม่ไข่มาเลยมื้อนี้ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฝนที่สองแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าอึ่งหลายครับ เพราะว่าฝนแรกลุงอ้วนก็กินไปแล้ว ตอนนี้ฝนสองก็เริ่ม อึ่งก็เริ่มหลายขึ้น แต่ว่าก็ธรรมดาพี่น้อง พวกแมงพวกหยังก็หลายนะครับ อ่ะ กินเฮาต้องมีวิธีการกินแหน่จักหน่อย ถือว่าเด็ดคือกันครับ กะเพราอึ่ง สุดเท่านั้น ไข่เต็มท้องพี่น้อง กระดูกแตกโคบๆ ฝนสองเนี่ย กระดูกเริ่มแข็งแล้วพี่น้อง ใบกะเพรา แซ่บอีกแบบ กะเพราอึ่งข้าวสวยร้อนๆ ขออนุญาตครับ จุดนี้ กระดูกจะแข็งน้อยพี่น้อง แซ่บสุดเท่านั้น แซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้อง สองไม้สองมือเลย บรรยากาศช่วงนี้อะ ฮ้อนๆครับ บางทีมีฝน นะ อึ่งก็ออกหลาย เมนูอึ่งก็ตอนนี้ก็ <laughs> คือว่าล่ะพี่น้อง มีออกมาเรื่อยๆ เนาะ มาดัดแปลง ลองเบิ่งครับ ผัดกะเพราอึ่งไข่ อ่ะ มอม มันไข่อึ่ง หอมกะเพรา แซ่บอีกแบบ อ่ะ อีกตัวพี่น้อง มีตัวอีกใคร เลือกกินตะไคร้ <laughs> เอาพี่น้องมา ขออนุญาต โอ้ เมนูมื้อนี้เลอะขนาด มาพี่น้อง โอ้ เมนูมื้อนี้แซ่บขนาดครับ เมนูกะเพราอึ่งครับ กะเพราอึ่งไข่ครับ เหลืออยู่สามสี่ตัว อ่ะ เดี๋ยวลุงอ้วนไปกินต่อ <laughs> มื้อนี้มันมืดแล้วเนาะ เอามาฝากพี่ตอนน้อง พอได้รู้รสชาติครับว่ากะเพราอึ่งมันเป็นไง สรุปแล้วก็ โอ้ แซ่บพี่น้อง มันมีไข่ ไข่อึ่ง กระดูกอึ่ง กำลังควบคับควบคาบพอดีครับ แต่คันฝนสามมานี่ เริ่มจะแข็ง อึ่งเริ่มสิตัวใหญ่แล้วครับ <laughs> อ่ะ หอมใบกะเพรา หอมเครื่องกะเพราครับ แซ่บๆ รสจัดๆ กินครับ ข้าวสวย ข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บสุดเท่านั้น อ่ะ เอามาฝากพี่ตอนน้องครับ กับบรรยากาศทุ่งนาใต้ตีนเขาครับ คือเก่า อ่ะ สำหรับมื้อนี้ลุงอ้วนก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับ ที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ คันบ่มีพี่มีน้องก็บ่มีลุงอ้วนในตอนนี้นะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ลุงอ้วนแหน่ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยว ทั้งเฟซบุ๊กแฟนเพจและทั้งยูทูบ อ่ะ มื้อนี้จากลาด้วยบรรยากาศสิครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ผม สวัสดีครับ ปูนปูน